ทิวลิปบานกลางฤดูร้อนที่จังหวัดระยองค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแหม่มพามาที่บริษัท พี ที ที แอล เอ็น จี นะคะ อาคารนิทัศน์พันพฤกษา หรือว่า Flora Exhibition Hall ค่ะ เข้ามาในฮอลล์แล้วก็จะเจอนี่แบบนี้เลยนะคะ ดอกทิวลิปสวยมากๆค่ะ ที่นี่เขาเปิดให้เข้าชมทั้งปีนะคะ จะหยุดวันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นค่ะ และก็จะมีดอกไม้เมืองหนาวนะคะ สลับสับเปลี่ยนกันไปทั้งปีเลยค่ะ ไฮไลท์ก็ต้องนี่แหละนะคะ ดอกทิวลิปสวยๆแบบนี้ค่ะ ภายในอาคารจะไม่ได้กว้างมากนะคะ จะเป็นอาคารโดมกระจกใสๆแบบนี้นะคะ ได้แสงจากธรรมชาตินะคะ ออกแบบได้สวยมากๆค่ะ มีดอกทิวลิปไว้จำหน่ายด้วยนะคะ เพียงดอกละ ห้าสิบ บาทค่ะ จะซื้อไว้เป็น prop ในการถ่ายรูปก็ได้เลยนะคะ ข้างๆกันก็จะเป็นคาเฟ่อเมซอนนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ อากาศเย็นๆ แล้วก็กินกาแฟกันแบบนี้ล่ะค่ะ ชิลมากๆเลย ที่นี่อากาศเย็นนะคะ อยู่ประมาณ สิบ กว่าองศาเท่านั้น ใครที่ขี้หนาวก็อย่าลืมนะคะ พกเสื้อกันหนาวมาด้วยค่ะ มามาที่นี่เป็นครั้งที่สองนะคะ ครั้งแรกมาช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ คราวนั้นมานี่ดอกทิวลิปยังไม่เยอะนะคะ มีอยู่นิดหน่อยเท่านั้นค่ะ แต่ก็ได้บรรยากาศของคริสต์มาสนะคะ Happy New Year เนาะ แล้วก็มีดอกไฮเดรนเยียนะคะ สวยๆนะคะ ไม่แพ้กับดอกทิวลิปเช่นกันนะคะ รอบนี้แหม่มมาเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมนะคะ ดอกกำลังสวยมากๆเลยค่ะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมรีบตามกันมาเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ